ลุ้น ยี่สิบเอ็ด ธค ครม.เคาะของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ตามที่นายกสั่งการ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับลุ้นครม.ยี่สิบเอ็ด ธค เคาะของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ขณะสัปดาห์หน้า นายกเตรียมมอบนโยบาย สี่ หน่วยงานหลัก จัดทำงบประมาณปี สองห้าหกหก วันที่ สิบแปด ธันวาคม นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการรัฐบาลเล่าเรื่อง โดยทีมนารีสโมสร เผยแพร่ผ่านเพจเฟซบุ๊กไทยคู่ฟ้าว่า สำหรับวาระในช่วงสัปดาห์หน้าที่น่าสนใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะเป็นประธาน การประชุมคณะ กรรมการส่งเสริมการลงทุนครั้งที่ห้า และจะเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการจัดทำงบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประชุม สี่ หน่วยงานคือ กระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงบประมาณ นางสาวไตรสุรีกล่าวว่า ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ที่น่าจับตามองคือ เรื่องของขวัญที่รัฐบาลจะมอบให้กับประชาชน ตามที่นายกได้มีข้อสั่งการให้ทุกๆกระทรวงไปจัดเตรียมให้กับประชาชน ซึ่งจะทยอยออกมา เพื่อเปิดเผยออกมาบ้างแล้ว เช่น กระทรวงการคลังมีมาตรการ ผ่อนดีมีคืนของธนาคารรัฐ ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร นางสาวไตรสุรีกล่าวว่า ส่วนเรื่องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ที่ทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ล่าสุดที่ประชุมครม.
นายกได้ขอบคุณที่ได้ดูแลประชาชนคนไทยมาเป็นอย่างดี และจะได้มอบขวัญและกำลังใจเล็กน้อยต่อไปอีก หก เดือน เดือนละ ห้าร้อย บาท ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ โดยนายกจะอนุมัติงบกลางจำนวน สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้น กระทรวงสาธารณสุขจะนำเสนอต่อที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เพื่อขอใช้งบกลางดังกล่าว นางสาวไตรศุลีกล่าวว่า อย่างไรก็ตามก่อนการประชุมครม.จะมีการประชาสัมพันธ์ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand เขาดาว นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มาประชาสัมพันธ์การจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และกระทรวงวัฒนธรรมจะมาประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ